ตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก JIAN CHA แบรนด์ชาผลไม้พรีเมียมที่ดังจากเมนูชาองุ่นปั่นครีมชีส เห็นแบบนี้ไม่ใช่ของคนจีนนะคะ แต่จริงๆ แล้วเป็นแบรนด์ของคนไทย คลิปนี้ TODAY Bizview จะพาทุกคนย้อนเส้นทางกว่าจะเป็นแบรนด์ JIAN CHA จนเปิดแบรนด์ OH’ POLLY ที่ตั้งเป้าขยายพันสาขาทั่วโลก ปูทางสู่การ ไอ พี โอ ในอนาคต JIAN CHA เริ่มต้นจากคุณพลอย-พอลลี่ เฮสัน หญิงเก่งวัย สามสิบ ปี เธอรู้จักกับเพื่อนชาวจีนที่มีร้านชาเล็กๆ แถวชนบทที่จีน เธอเลยตัดสินใจนำแบรนด์นี้มาเปิดที่ไทย แต่พอเอามาจริงๆ กลายเป็นว่าทุกเมนูทุกสูตรรื้อทิ้งหมดเพราะรสชาติไม่ถูกปากคนไทย คุณพลอยเลยเริ่ม rebrand พัฒนาสูตรใหม่เกือบ สอง เดือน ให้เข้มข้น เครื่องต้องแน่น และปรับวัตถุดิบเป็นของพรีเมียมทั้งหมด จนได้เมนูเด็ดอย่างชาองุ่นปั่นครีมชีสที่ JIAN CHA เป็นเจ้าแรกในไทยที่ใช้องุ่นสดปอกมือ กลายเป็นเมนูที่ลูกค้าต้องกลับมาซื้อซ้ำ ตอนนี้เปิดได้เกือบ สอง ปี ขยายไปแล้วกว่า ห้าสิบ สาขา แถมทำรายได้ในปีแรกถึง เจ็ดสิบแปด ล้านบาท แต่ไม่ได้หยุดแค่นั้น เธอเปิดแบรนด์ใหม่ เปลี่ยนจากชาเอเชียสู่ชาฝรั่งยุโรปที่ดูหรูอินเตอร์อย่าง OH’ POLLY เจาะกลุ่มลูกค้าใหม่ที่มีเมนูรักสุขภาพมากขึ้น และกระจายความเสี่ยงทางธุรกิจ ซึ่งพอเปิดสาขาแรกก็ทำยอดขายเฉลี่ย สามร้อยถึงสี่ร้อย แก้วต่อวัน และเตรียมดันให้เป็น global brand ไปพร้อมกับ JIAN CHA อีกด้วย โดยที่เป้าคือ หนึ่งพัน สาขาทั่วโลกในอีก ห้า ปีข้างหน้า คุณพลอยเลยใช้กลยุทธ์แฟรนไชส์เข้ามาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในการขยายสาขา คัดเลือก partner กันอย่างเข้มข้น ตอนนี้ JIAN CHA เปิดในต่างประเทศที่สิงคโปร์และออสเตรเลีย โดยที่ OH’ POLLY ตั้งเป้าสาขาแรกที่ต่างประเทศ ภายในไตรมาส สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี่แหละค่ะเบื้องหลังความปังของ JIAN CHA และ OH’ POLLY ที่ไม่ได้ขายแค่ในประเทศ แต่ยังทำให้ความฝันการบุกตลาดโลกเป็นจริง แล้วคุณล่ะชอบกินเมนูไหนมากที่สุดคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยค่ะ
ความรู้ดีๆ แบบนี้กดติดตาม TODAY Bizview คู่มือธุรกิจสำหรับชีวิตของทุกคนครับ